ไปคนละเทือดิ
โอ้
เอาบ้า
ข้าก็ว่าตำขอนให้เลยบุ
เอา ลุมลุม
เฮ้อขึ้นอย่างแน่ทินนั่น
เอาฮือแม่มาลาสอนจะไปฮืออีหยัง
มันสิเปียก
แล้วที่คือก่อนแล้วกูตายบ่เด้อกูตายที่บ้าน
เดี๋ยวที่
ว่ากูลุมเนี่ยตกกู
เอาที่
บ่
ฮะทำท่าการขั้นดากหน้าวะนี่
คันได้ยิน ทำท่าขั้นดากเก่าก้นก็ได้ยังกัดก้นนั่น
อีปิงเขา
ก้มซองทั้งหน้าก้มทั้งในก้มทั้งหน้าดิ ฮะ
ท้องจังซี่บ่
เออ
เออ
ฮะ
กูท้องตัวนั้น
เออเก่าเก่าก้นกันนะบาดนี่เฮ้ยทินขึ้นเก่าก้นกันนะ
เออซองคักๆซองคัก
กูหนาวหำกูหนาว
ๆซองคักๆ โอ้ย
เมาแล้ว
โอ้เออละ
เออลิ้นเอาลิ้นเอาลิ้นเทละหลาย
ฮะ ซองเออห้องกันละบาดิ
กูเมาเหล้าปีนเก้าอี้กู
โอ้ยแล้ว
ใส่เขาบางไหนก็บ่จกเบิ่งแน่หรอก
เอาไว้ เมาเหล้าบ่มที่สูง
เมาอีหลีนล่ะ
เราแหละเมาอีหลีแหละเนาะ
เออ
โอ้ยโอ้ยต้องกินเหล้าซะเลยเนี่ย
แล้วกินเหล้าหลายพร้อม
ลิ้นเอาเนาะ
เอาสิท่าท่า ก้มซองมึงมาดิ
กูก้มแล้วมึงก็บ่ลั่นเอาเราใต้
ลิ้นเทละเครื่องแก้วเครื่องแก้ว
จังสิละใครว่าจังสิละ ซองพิจารณาฮะ
เออ
อีปิงอีปิงกัดหีกู
เออเออจังห้อง
ห้องไอ้คนซอยนะ
ว่าหันไปทางพุ่นละ
หันทางเส้นทิ้งพุ่น
เอา
อาเจ้าให้กูเอา
หันหัวลงไปข้างน้องคุณ
ตัวบ่หอยก็มาหลายอยู่
อย่าหันมานั่งพี่ ย่ำมันไหวปีของนี้เจ้าก็ก้มท้องเห็นนิดหน่อยเขาเมียเปียงโว้ย เอื้อนพี่น้องมาซอยตัวบานนี่
อืม
ทำท่ามือยุบ
เอาละบานเอาอีหลีเด้อบาน
ทำท่ามือยุบน้ำเด้อ สวงเบิ่ง
สี่
ยืนกองก้นอยู่หันละห้องความว่านี่ โอ้ยแลนเร็วๆเนี่ย
เออแล่นลัดใจเมีย
ได้ไหม
มาเพียงถอยมาอีกยายหนูก็ยืนห้องกันน่ะ ยืนห้องควักไว้ไว้กันน่ะ
ท่าเก้าแล้วล่ะ
เอาท่าเก้าห้องเอ้ยกินเก้าหีผมฟังว่าเอ้
ประสาทกลัวโทษมึงกูแล้วแล้ว
ย หนุ่ม
หากู
เดี๋ยวจะได้ก็มาเอา
บ่คันแล้วบ่คันได้ดึงอีเปียง
ดึงที่ไหนกูดึงละมาแต่เมฮัมมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
ก็จะฟ้าวก็ต่อช็อตอยู่
เจ้าก็เฮ็ดที่สั้น
ยายฟิงมันอยู่พี่
มึงจะได้กูยักเต้นในสูเลย
ยายฟิงอยู่พี่
มันบ่คันได้บักเที่ยงถอยมาอีก บักเที่ยงแล่นนะหันนะบาดนี่ ว่าเมียเขาเมียอีเปียงจับหีเมียแล่นบักกันนั้น
ยายยายหนูเองสิละ เร็วๆบักห่ามึงข้างหลังสิวัง
เฮ้ยเร็วแล้วเฮ้ยเขาอีเอ้ย
ไปเบิ่งข้างหลังคุณว่าซั่น ไปดึงข้างหลังออก
เดี๋ยว เลี้ยวบางหีเจ้าของนั่นไหมเหรอวะเลี้ยวด้วย
เออเบิ่งข้างหลังเบิ่งข้างหลัง
ดึงแต่กูบักบ่
บุย
อ๋อคือบ่แก้เพิ่นโลดจังงาจังบ่ยาก มา ดึงแขนขึ้นมันแก้อีหลีตัวนี้
เมื่อบาดนี้มามาเหยียบอีเปียงรู้บาดนี้ แกอีหลีแล้วบาดนี้
ตักเขาเนาะ
ส่งสองท่านสามท่านปานว่ายิบหีแดงเบิดเจ้าก็บายถือว่าถือ เฮ้ย
ท่าดีต้องท่าเจ็ดอีหลีดิ
เช็ดดิ
อุ๊ย
เออ
นี่บ่เนาะนี่รูปเจียงในคือไดบุ
เออ หมวย
ว่านึกว่าไล่ลำติ